กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมเกมใหม่ล่าสุดนะภาพสวยนะแต่ไม่รู้ว่าชื่อเกมอะไรเป็นภาษาเกาหลีนะครับก็ตอนนี้มีอยู่58เซิร์ฟเวอร์นะฮะก็ก่อนจะไปเล่นเกมนะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน OverTopup ของเรานะเติมเองไม่มีการ refund แน่นอนแล้วก็ มีเกมใหญ่ๆใน store ไทยมีหมดเลยนะฮะใครต้องการเติมเกมอะไรทักไปที่เพจของเราได้เลยครับ ลิงก์ทิ้งไว้ใน stream ก็ปักหมุดนะฮะถ้าในคลิปก็กดแสดงเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ต้องการเติมเกมไหนก็ทักไปที่แอดมินนะแอดมินใจดีขอแพ็คแอดมินก็ได้ครับหรือว่าจะดูแพ็คผมใน Discord ก็ได้นะฮะยังไงก็ร้านเราเติมเองแน่นอนนะสะดวกปลอดภัยไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะไป เล่นเกมกันดีกว่านะฮะ ฝากไว้ด้วยนะสำหรับสปอนเซอร์ยักษ์ใหญ่ใจดีของเรานะ OverTopup นะจ๊ะ เกมนี้ก็โหลดค่อนข้างจะ ใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะ 1.8 นะครับผมแล้วก็รอมันแตกไฟล์นะ ได้ทั้ง Gmail Guest ได้หมดนะฮะ ใส่ชื่อนะผม นี่ฮะ ภาพมันจะสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ เป็นสไตล์เกาหลีนะผม การแต่งตัวมันก็คล้ายๆจีนแต่ว่าเป็นสไตล์เกาหลีนะฮะ เนี่ยผมดูชุดการแต่งตัวนะเหมือนกันเด๊ะเลยนะผม มาถึงก็เอาตัวละครนี้ลงไปก่อนนะผมลายเส้นสวยงามนะภาพ โอเคนะแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ปรับภาพนะ มันจะมีอยู่5ท่านะผม บัฟเขาให้เห็นไหม กึ่งกึ่ง idle ด้วยนะดูทรงอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีเก็บกล่องหรือเปล่านะฮะ ใครที่เบื่อเกมเก่าๆนะฮะก็มาลองเสพเกมใหม่ดูนะฮะ คนที่ชอบเล่นเซิร์ฟนอกก็ไม่ควรพลาดช่องผมก็นำเสนอเรื่อยๆนะไม่ต้องห่วงนะผมเข้าใจคนที่ขี้เบื่อเกม บางคนก็รอแต่ภาษาไทย <laughs> ยากอยู่เนาะช่วงนี้ ก็ไม่ต้องรอภาษาไทยครับเราเล่นนี่นะ ภาษาไหนได้หมดยิ่งเกาหลียิ่งผมยิ่งชอบนะ ชอบกว่าภาษาจีนนี่มันเป็นระเบียบดี ถือก็นี่ auto ท่าไม่ตายได้เลยนะ ฮะ ลายเส้นในชุดเกราะของเกาหลีนะ ก็มีความคล้ายของจีนด้วยนะฮะ ประมาณนี้นะกัน ฉากแรกนะผม คล้ายๆมังกรหยกเนาะแต่ว่าภาพสวยกว่า อันนี้ข้างบนสุดคืออะไรนะฮะอ๋อให้เปิดกระชานะผม โอ้เท่จัดเลยตัวนี้ นี่ฉากเปิดกระชาโคตรเท่เลยดูดิ ป๊าด <laughs> พลังการเกินนะฮะ อันนี้เปิดกระชาหรือมานั่งดูหนังจีนวะเนี่ยสาดหมึกใส่กันซะด้วย เอาละครับผม น่าจะแถมตัวละครโอ้สีม่วงนะฮะแจกของฟรี กดตรงนี้ครับผม ทำตามที่ NPC เขาแนะนำนะฮะ อันนี้ให้อัพนะฮะนี่ ไวจัด ต่อสู้แล้วผม มันเหมือนธรรมดาอยู่นะแต่ว่าฉากเคลื่อนไหวดีมากเลยเห็นไหม ต้นไม้นะฮะใบหญ้า อันนี้ก็มี buff ทีมด้วยนะนี่ เราเป็นสีเหลืองนะฮะ buff ทีม ได้ buff ทีม3อันนะฮะ ไม่รู้เจอใครนะครับอัดแม่งก่อนเลยนี่ครับ มี4 skill บอสฝั่งตรงข้าม เฮ้ย กี้เห็นอะไรไหม ไอตัวหอกมันเด้งเลือดตัวเองได้ด้วยว่ะ900กว่าเลยนะผม นะไปต่อนะผมไปต่อ อันนี้มี Android เอ้ยมี iOS ด้วยนะiOS ก็ store เกาหลีเลยครับผม ก็ copy ชื่อเกมที่เป็นภาษาเกาหลีเนี่ยไปวาง ผมก็ไม่รู้ชื่อเกมอะไรนะ เนี่ยต่อสู้ไป บึ๊บ อ้าวทำไมอันนี้มันเด้งเลือดเหรอ ถ้าไม่ตายแปลกๆไว้ตัวหอกนะฮะ โอ้โหสักขาด้วย ต่อไปก็ด่าน 1-3 นะฮะ เล่นตามที่ เกมมันแนะนำไปเรื่อยๆชึบ ผมว่าเราใช้ท่าไม่ตายเองดีกว่าวะ มันใช้แล้วมันแปลกๆงงๆนะ เดี๋ยวดูที่ว่าใครโอ้ยตัวนี้ damage หนักกว่าอีกนะ ไอตัวหอกเหมือนไม่ทำอะไรนะแต่ว่า damage โคตรหนักเลยครับดูนะ ดูดิ เอ้ามันยังใช้ท่าไม่ตายเองเหรอ เอ้าผมเอา auto ออกไปแล้วไม่ใช่เหรอดูดิ แปลกเว้ย ตอนแรกผมเอา auto ตัวนี้ออกไปแล้วนะ แล้วมันก็ยังอยู่ 1-3 เหมือนเดิมด้วยเนี่ยดูดิ งงไหม เกมมันบั๊กหรือเปล่าวะ เนี่ย ต้องออกหรือเปล่าวะ ผมเล่น1-3มันหลายรอบแล้วเนี่ย งงเว้ย อันนี้รับของไปนะผม อันนี้รับตัวละครมา1ตัวนะฮะ แล้วก็ไปดูระบบ ของเกมเนาะ โอ้โหมันปรับให้หมดแล้วอะ เดี๋ยวนะขออนุญาตแปลก่อนนะผม แปลกันสดๆนี่แหละนะฮะ อันนี้เสียงดนตรีออกไป การตั้งค่าจอ อันนี้ดีที่สุดนะ อันซ้ายมือดีที่สุด นี่ฮะ โอเค นี่ปรับภาพสูงสุดหมดแล้วนะ ไปต่อสู้ทำไมมันเขียน1-3ตลอดเลยวะ ผมก็งงนะเนี่ยดูดิ ลงได้ทั้งหมด5ตัวนะ เจอใครวะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันเขียนว่า1-3อ่ะ แต่ศัตรูมันเปลี่ยนตัวละครไปหมดแล้ว โอเค อ้าวอยู่ๆไป2-16อะไรครับเนี่ยงง อ่ะไม่เป็นไรล่ะเจอตัวนี้ โคตรเท่ตัวเคียวนะฮะ โอ้โหตัวพินก็เท่ว่ะ ตัวพินนี่นึกว่าจะเป็นตัวฮิวที่ไหนไม่ได้ยิง1,000เลย เนี่ยตัวนี้ รับของไป อย่างนี้มันต้องเปิดระบบยาวๆแล้วมั้งเนี่ย จุดแดงๆนี่ต้องรับให้หมดนะฮะนี่7วันได้ตัวอะไรบ้างนะฮะ อันนี้ ไม่รู้คืออะไรนะนี่ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ login รายวันนะผม30 วัน อันนี้ก็น่าจะไปซื้อ เอาตำลึงทองมาซื้ออะไรสักอย่างนะนี่ อันนี้ก็เป็นถุงเงินนะฮะ อันนี้ฟรี ซองจดหมายใช่ปะ ซองจดหมายจริงนะผม แจกแค่นี้ อะไรวะ อันนี้น่าจะเป็น quest นะฮะ นี่ทำตาม quest รายวัน อันนี้ Battle Pass นะผม ตู้กาชา ไปดูก่อนนะผมมีเพชรอยู่300ตำลึงเองนะ หรือว่าเราจะเล่นให้จบๆฉากไปก่อนนะ อันนี้อะไรวะเนี่ย เติมตังค์เหรอ อ่ะ ลุยต่อก่อนนะผม เจอกับตัวนี้ ตัวละครแท้น่าจะมี4 skill นะ เนี่ยเปี้ยง ไม่โดน คูณ3ได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวต้องลองดูคูณ3ได้ไหม ได้ของมานะผม เรายังไม่ได้อัพอะไรเลยเนี่ย ต่อไป2-1แล้วได้อีก200ตำลึงนี่รับไป2-2ได้อันนี้นะฮะ 2-6ได้ดาบ อันนี้ระบบอะไรไม่รู้เปิดมาใหม่นะฮะ เหมือนตารางแห่งดวงดาวนะครับผม รับไปก่อน เหมือนตารางหมากรุกอ่ะให้วางฟรีแล้วได้อันนี้ด้วย500ตำลึงนะ อันนี้ล่ะ กิววอลเปล่านะฮะ อ๋ออันนี้เป็น quest รายวันนะฮะ ทำให้ครบจะได้ตัวนี้ไป อันนี้5ป้าย500ตำลึงเอาซื้อไปเลย ไม่รู้ป้ายอะไรซื้อไปก่อนนะฮะ <laughs> ใช้ป้ายกระชาหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ก็รางวัล login นะของออนไลน์ อันนี้ก็น่าจะเป็น quest นะครับผม มันแหลกๆหน่อยนะ อ้าวไม่ใช่วะนี่อะไรวะ มันจะแหลกๆเหมือนแหลกๆหน่อย อันนี้ก็ อ๋อแจกตำลึง อันนี้ก็เหมือนแบบ quest ที่เราทำสำเร็จนะครับผม นี่ก็ซื้อป้ายผมได้6ป้ายแล้ว นี่ตรงนี้มีมอบอะไรอีกนะครับผม เอ้ยจบด่านหนึ่งมอบอีก10ใบนะฮะ มีกาชานะฮะผมไม่น่าซื้อเลย จบด่านหนึ่งไปด่าน2-1อ่ะ มีกาชาให้นะไปเปิดกาชาดีกว่า ดูที่จะได้ตัวอะไรบ้างนะฮะแม้ ผมมี22ใบเลย ก็ซื้อตามที่ผมซื้อนะครับผม ซื้อตามที่ผมซื้อแล้วก็ มันจะมีใบกาชามาให้อีก10ใบนะฮะ โอ้ตัวม่วงนะฮะ เฮ้ยอันนี้ตัวม่วงไอ้หน้าตู้นี่หว่า สูงสุดน่าจะมีแค่ตัวม่วงนะผม เนี่ยสูงสุดน่าจะมีแค่ตัวม่วง ได้หน้าตู้ด้วยนะครับผม กาชาไม่เกลือเนี่ยออก2รอบเลย โอ้โหตัวนี้โคตรเท่นะฮะ ไม่เล่นไม่ได้แล้ว เดี๋ยวค่อยไปเปิดระบบเอานะเกมนี้ ไม่ได้แล้วเล่นไม่ได้แล้ว จัดทีมใหม่ก่อนฮะ ไอ้นี่ต้องออกไป ผมจะเอาตัวนี้มา เพราะความเท่ล้วนๆ สายอะไรไม่รู้อ่ะดูไม่ออก อ่ะอัพไปก่อนนะผม20เลยตัวเดียว ปลด skill ได้พร้อมนี่เป็นไง คนนี้ก็เดี๋ยวอัพด้วยนะฮะ โอเค นี่ด้วย โอเค หมดแล้ว เฮ้ยมันมีกล่อง FK นี่ไงเกม idle จริงๆด้วยนะฮะ นี่รับไป เนี่ยซื้อตรงนี้ก็ได้ครับมันมีกล่องอยู่ตรงนี้ เนี่ย แล้วก็ตรงนี้ ซื้อก็50ตำลึงนะ นี่ซื้ออีกก็50ตำลึง อ่ะหมดแล้ว อ่ะลุย ด่าน2ที่1นะก็จบด่าน1-10ก็ สามารถ แลกใบตำลึงซื้อจะได้20ใบเหมือนผมนะ แล้วมันแจกอีก10ใบ เอาออกยังไงแล้วทีนี้ เอานี้เข้าไป โอ้ไม่ได้บัฟอะไรสักอย่างเลยนะบัฟไม่มีบนหัวเลยดูดิ ต้องหาธาตุน้ำหรือไม่ก็ธาตุเหลืองมาอีกตัวหนึ่ง ธาตุเหลืองอ๋อตัวนี้เข้าแล้วกัน อ่ะได้บัฟแล้วครับผม ลุย เดี๋ยวดูช้าๆนะ ทำให้ตายตัวนี้อ่อนซึบ โอ้โหมันไม่มีอะไรวะ อันนี้ปล่อยหมัด โอ้โหแรงอยู่นะ แต่ไอ้นักดาบผมแม่งมัน ไวจัดนะมองไม่เห็นเลย คอยดูนะคอยดูนะ อ่ะคนแก่ ตำน้ำแข็ง นักดาบ โอ้โหดูดิ ยังไม่ทันทำอะไรเลยแม่งตายห่ากันหมดแล้วนะ ไอหมัดน้ำแข็งนี่แรงนะตัวลุงเนี่ยนะครับผมใครได้มาก็เอามาใช้ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เอา เวลาตอนมันฟันมองไม่เห็นว่ะ แรงอะเอาง่ายๆนะตัวนี้ อันนี้ก็แรงนะไอ้ แก่นี่ก็แรงเหมือนกัน เอาใหม่นะเอาใหม่เดี๋ยวลองใช้ไอ้แก่ก่อน เอานี่ก่อน เฮ้ยมันฟันยังไงของมันวะ มองไม่ทัน โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันครับคลิปจะยาวเกินไปก็ใครอยากเล่นก็โหลดมาเล่นดูนะเกมก็เป็น idle นะต่อสู้เรื่อยๆน่าสนุกเหมือนกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยจะไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆเรื่อยๆนะครับผมเนาะ ฝากร้าน OverTopup ด้วยนะฮะเจอกันใหม่สวัสดีจ้า